สองท่านเนี่ยเมื่อวานเนี่ยนะคะได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ โทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมมือถือของคุณแตงโมเนี่ยบอกว่า มือถือที่ส่งกลับมาเนี่ย ถ้าไม่ใช่ของคุณแตงโม ซึ่งตอนนี้DSI พิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่ของคุณแตงโม พิสูจน์จาก IMEI ถูกไหมคะ IMEI ที่พูดถึงนี่คือมันจะเป็นรหัสหมายเลขประจำเครื่อง ซึ่งแต่ละเครื่องเนี่ยนะคะจะมี IMEI ไม่ตรงกันเลย ถูกไหมคะ ดร.น้ำแท้เนี่ยเมื่อวาน มีแสดงความคิดเห็นสรุปว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องของโทรศัพท์มือถือคะ
ผมบอกว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ค่ะ
มันจะ ถูกก๊อปปี้ไปกี่ครั้งก็ตามเนี่ย
ค่ะ
สาระสำคัญอยู่ที่เนื้อหาข้างใน
อืม
นะครับว่าเนื้อหาข้างในนั้นมีการตัดต่อ
ค่ะ
ถูกสร้างขึ้นตามความเป็นจริงหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับถ้าเปรียบได้กับเหมือนกับว่าเราเอา thumb drive เนี่ยไปเอาข้อมูลจากเพื่อนในคอมพิวเตอร์มา
ค่ะ
แล้ว เอาไป10คนเป็น10 thumb drive ถ้าข้อมูลมันตรง
ค่ะ
thumb drive ตัวที่10ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อ่า
ครับเพราะฉะนั้นการโคลนนิ่งหรือแปลอีกคำหนึ่งคือการ Copy
ค่ะ
หรือการทำสำเนาเนี่ยครับมันไม่ได้มีความผิดอะไรถ้ามันไม่มีการไปดัดแปลงต่อเติมอะไรข้างใน
ค่ะดร.น้ำแท้เนี่ยนะคะก็มีความรู้สึกว่ามันมีอะไรต้องค้นหาแต่อยากจะให้ค้นหาจาก ดิจิตอล
เนื้อหา
เนื้อหาหรือว่า digital forensic นะคะการสืบค้นจากข้อมูลดิจิตอล
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถูกไหมคะอันนี้คือความเห็นนะคะส่วนอาจารย์โต้งมีความเห็นว่าให้ไปสืบค้นจาก โทรศัพท์มือถือ IMEI เครื่องที่ส่งกลับมาจากสหรัฐอเมริกาเหรอคะ
ครับจริงๆเราต้องเรียนว่าในกระบวนการสืบสวนสอบสวน เพื่อจะหาตัวผู้ทำความผิด ไม่ว่าจะทำโดยเจ้าที่หน่วยงานใดก็ตาม สิ่งที่ทำคือก็ต้องพยายาม พิสูจน์ บุคคลผู้ต้องสงสัยโดยอาศัยพยานหลักฐานทั้งพยานหลักฐานทางด้านดิจิทัลเอง พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ หรือถ้ามีศพก็มีการชันสูตรศพนะครับ หรือพยานบุคคล พยานแวดล้อมสิ่งต่างๆ เหล่านี้ก็จะเชื่อมโยงกระบวนการสืบสวนสอบสวน เพื่อจะบอกว่าสุดท้ายผู้ต้องสงสัยผู้ต้องหาหรือแม้กระทั่งศาลตัดสินแล้วว่าเป็น คนที่กระทำผิดแล้วเนี่ยคือใคร เช่นหมายความว่า โทรศัพท์มือถือจะเป็นหนึ่งในพยานหลักฐานที่สำคัญเช่นกัน เพราะว่าเป็นพยานหลักฐานทางเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งแก้ไขเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ หมายความว่าเช่น เมื่อวานเราใช้มือถือเครื่องนี้
อืม
ทำ internet banking โอนเงินไป
ค่ะ
หรือเข้าเว็บไซต์อะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขข้อมูลการเข้าถึงเว็บไซต์เนี้ยเมื่อวานเราไปแก้ไขไม่ได้แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นความสำคัญอยู่ตรงนี้ไงครับ
อ่า
วกกลับมาในกรณีมือถือคุณแตงโม
ค่ะ
มีความสำคัญตรงที่ ถ้ามือถือที่มืออยู่ในมือDSI ณขณะนี้
ค่ะ
พิสูจน์ได้ว่า IMEI ของเครื่องหมายเลขประจำเครื่อง พบว่าไม่ใช่เป็นของคุณแตงโม
อืม
ตั้งแต่ตอนที่ลงทะเบียนซื้อที่ร้าน
ค่ะ
ไม่ว่าคุณแตงโมจะมีกี่เครื่องก็ตาม
ค่ะ
แต่ถ้ายืนยันแล้วเนี่ยหนึ่งในนั้นที่อยู่ในมือDSIขนาดเนี้ย
ไม่ใช่ของคุณแตงโม
ไม่ใช่คุณแตงโมคำถามคือแล้วเป็นของใคร
ค่ะ ซึ่งถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าเครื่องที่อยู่ในมือ DSI เป็นของใครเนี่ยก็อาจจะสืบย้อนกลับไปว่าใครเป็นคนโคลนนิ่งโทรศัพท์ของคุณแตงโมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
สำคัญตรงนี้ครับ
สำคัญตรงไหนคะ
สำคัญตรงเลยว่า กระบวนการได้มาซึ่งพยานหลักฐานเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยย้อนกลับไปว่าก่อนมือถือจะมาอยู่ในมือDSI
ค่ะ
มาจากคุณหมอธวัชชัย
ค่ะ
ซึ่งคุณหมอธวัชชัยไปเอามาจากบังแจ็ค
อืม
บังแจ็คได้มือถือมาจากคุณแม่โดยส่งมาจากประเทศไทย
อ่า ค่ะ
ถามว่าคุณแม่ได้มือถือมาจากไหนมาจากตำรวจ
อ่า
ซึ่งตำรวจเก็บไว้ประมาณ75วันถูกไหมครับใช้ในการตรวจสอบทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ อ่า
แล้วตำรวจได้มือถือมาจากใคร
ค่ะ
ก็ตำรวจก็ได้มือถือมาจากคุณแม่เพราะตอนนั้นคุณแม่เนี่ยได้มือถือมาจากคุณกติกถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ค่ะ
กระบวนการเหล่านี้ โดยปกติเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นจากคุณแม่ได้มือถือมาจากคุณกติกแล้วเนี่ยจนถึงปลายทางณวันนี้กลับมาถืออยู่ในมือDSI
ค่ะ
ถึงแม้ผ่านมา3ปี ถ้าโดยกระบวนการปกตินั่นหมายความมือถือควรจะต้องเป็นมือถือคุณแตงโม
ค่ะ
แต่ก็เพราะมันไม่ปกติไง
อ่า
มือถือเลยเป็นไม่ใช่ของคุณแตงโมถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็ยิ่งทำให้เกิดข้อคำถามว่าแล้วมือถือจริงๆเนี่ยมือถือเครื่องนี้เป็นของใครประเด็นแรก2คือ จะพิสูจน์ได้อย่างไรเช็คได้ครับเช็คกับและอีมี่ของเครื่องหรือหมายเลขประจำเครื่องเนี่ยนะครับเพื่อจะพิสูจน์ว่าตกลง มีใครเข้ามาเกี่ยวข้องในการสลับมือถือ
อืม
สมมติเช่น ถ้าผู้ต้องสงสัยกอไก่ดันไปให้ร้านมือถือสลับเอาเครื่องนี้มาให้เหมือนกับมือถือคุณแตงโม
ค่ะ อืม ค่ะ
iPhone
ค่ะ
รุ่นเดียวกันสีเดียวกันเหมือนเป๊ะเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วโคลนนิ่งข้อมูลมา
อืม
แล้วก็ไปส่งต่อบอกว่าเนี่ยเป็นมือถือคุณแตงโม
ค่ะ
ทุกคนในกระบวนการเส้นทางเนี่ยเชื่อหมดว่านี่คือมือถือคุณแตงโม
ค่ะ
ปรากฏDSIเช็คว่าไม่ใช่
อืม
และเช็คย้อนกลับไปว่า อีมี่ตกลงหมายเลขประจำเครื่องนี้
ค่ะ
เป็นของนายกอไก่
ค่ะ
คำถามคือแล้วนายกอไก่มาเกี่ยวอะไร
มาเกี่ยวอะไรเกี่ยว
ปรากฏว่าอีก
อ่า
scenario หนึ่งคือ
ค่ะ
นายกอไก่เป็นตัวตั้ง
อืม
แล้วเราจะโยงนายกอไก่ทั้งหมดและบุคคลรอบข้างเป็นใครบ้าง
ค่ะ
บังเอิญสมมตินะครับบังเอิญว่านายกอไก่ไปเชื่อมโยงกับขบวนการเครือข่ายอยู่เครือข่ายหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไปลิงก์กันกับบุคคลผู้ต้องสงสัยอีกคนหนึ่งที่ไปเชื่อมโยงกันกับคนที่อยู่ในเป้าหมายที่ เจ้าที่รัฐกำลังเพ่งเล็งอยู่
ค่ะ
ว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการ ทำให้คุณแตงโมเสียชีวิต
ค่ะ
สำคัญไหมล่ะครับ
ค่ะสำคัญค่ะ